สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่สรุปภารกิจเด่นประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคแก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ที่สอบได้ปริญญาธรรมสามและประโยค หนึ่งถึงสอง รวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปณ วัดมหาธาตุวชิรมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่โดยมีพระเถรานุเถระนายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนและประชาชนถวายการต้อนรับและแสดงมุทิตาจิต วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสี่ รูปโดยมีพระราชสุทธิวิมลเจ้าคณะจังหวัดกระบี่เจ้าอาวาสวัดกระบี่น้อยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีพิธีตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาพระราชทานร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันณวัดกระบี่น้อย วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติโดยมีข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมวางพานพุ่มถวายราชสักการะ เพื่อกระตุ้นให้แรงงานหันมาเห็นความสำคัญของการเพิ่มความรู้ทักษะฝีมือให้ได้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉลิมพระชนมายุ หกสิบหก พรรษา ณ โรงเรียนบ้านในยวนอ่าวลึกเหนือ โอกาสนี้ส่งมอบห้องสมุดทุนการศึกษาพร้อมอุปกรณ์กีฬาให้แก่เด็กนักเรียนจัดโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกระบี่และเครือข่ายพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เยี่ยมชมงานกระบี่ฟู้ดเฟสกินเปลี่ยนโลกณ หาดอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่จัดโดยททท.กระบี่และเครือข่ายระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายโดยเชฟบูมและเชฟเก่งได้โชว์ฝีมือนำสีวัตถุดิบท้องถิ่นจังหวัดกระบี่รังสรรค์เมนูชูสุขภาพอาทิเช่นกะปิหอยแครงสาหร่ายพวงองุ่นปลามงได้อย่างลงตัวการจัดงานสอดคล้องกับยุทธศาสตร์กระบี่โกกรีนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงานกาชาดจังหวัดกระบี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยนายสมชายหาญภักดีปฏิมา และนายอนุวัฒน์โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวัน ปลัดจังหวัดกระบี่กล่าวรายงาน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและคืนความสุขให้กับประชาชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและหารายได้ ดำเนินกิจการสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนในจังหวัดกระบี่เป็นอย่างดี ภายใต้การตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้น โรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ โดยมีนายอนุวัฒน์โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาชน อสม ร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานในลักษณะ การเสริมพลัง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคการขอรับการสนับสนุนเพื่อขับเคลื่อนงานให้มีความก้าวหน้า สามารถให้บริการประชาชนได้ครอบคลุมทั่วถึงอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน จังหวัดกระบี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีนายอนุวัฒน์โหมดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมให้การต้อนรับ โดยได้รับฟังบรรยายสรุป เยี่ยมชมนิทรรศการฐานอาชีพของโรงเรียน พร้อมน้อมนำพระราโชบาย นำเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ และสถานบำบัดยาเสพติดโดยใช้หลักศาสนา สถาบันศึกษา ปนอันฮาลุนอุลุม ปนคลองกำ ตำบลคลองประสงค์ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมชายหาญภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเสวนาและนำเสนอผลการดำเนินงานระดับจังหวัด ภายใต้โครงการขยายผลธนาคารปูม้า เพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยตามมติคณะรัฐมนตรี การจัดการและส่งเสริมธนาคารปูม้าแบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชนในจังหวัดตรังและกระบี่ ระยะที่สอง โดยมีดอกเตอร์วิกิตพินรับ หัวหน้าโครงการธนาคารปูม้าตรังและกระบี่ ตัวแทนศูนย์ศึกษาการพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์ปูป่าทุ่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมีพิธีมอบโล่เกียรติคุณ และเกียรติบัตรให้แก่ธนาคารปูม้าและศูนย์เรียนรู้ดีเด่น พื้นที่จังหวัดกระบี่จำนวน ยี่สิบ ธนาคาร ณ โรงแรมบลูโซเทลสมาร์ทกระบี่อ่าวนางบีด อำเภอเมืองกระบี่ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาทักษะบุคลากร ขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์กระบี่เมืองกีฬา ณ โรงไฟฟ้าภาคใต้ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจัดอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลระดับพื้นฐานพลีโคชชิ่งกระบี่ครั้งที่สอง สร้างความร่วมมือระหว่างจังหวัดกระบี่และสมาคมกีฬาจังหวัดกระบี่ ในการพัฒนาบุคลากรตามยุทธศาสตร์กระบี่เมืองกีฬาหรือสปอร์ตซิตี้ ให้ผู้ฝึกสอนฟุตบอลในระดับต่างๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลอย่างถูกต้องและทันสมัยโอกาสเดียวกันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีม วี ไอ พี ประกอบด้วยผู้บริหารจังหวัดกระบี่และหัวหน้าส่วนราชการ พบทีมการไฟฟ้ากระบี่ ซึ่งผลการแข่งขันทีม วี ไอ พี เอาชนะทีมการไฟฟ้ากระบี่ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง จากการทำประตูของผู้ว่าราชการจังหวัดในลูกที่สาม วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีม วี ไอ พี สโมสรฟุตบอลราชประชา นำโดยนายชูศักดิ์แสงอาราม เยือนกระบี่เตะฟุตบอลกระชับมิตร ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังโควิด สิบเก้า คลี่คลาย ขับเคลื่อนกระบี่เมืองกีฬาหรือสปอร์ตซิตี้ โดยมีนายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับ และเตะฟุตบอลกระชับมิตร ร่วมกับทีมราชสีห์กระบี่ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ควบคู่การกีฬา วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดกระบี่ นายอนุวัฒน์หมดพลิ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานการแถลงข่าว จับกุมคดียาเสพติด โดยเจ้าพนักงานชุดจับกุม นำโดยหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง เจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดกระบี่ เจ้าพนักงานปปส ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในการจับกุมผู้ต้องหา สอง คน พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเจ็ด เม็ด และยาไอซ์น้ำหนักประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ กรัม จบการสรุปภารกิจเด่นประจำเดือนมีนาคม ติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ